สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะธุรกิจการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายในประเทศไทยนั้นเยอะแยะมากนะคะแต่มีบางที่บางจังหวัดที่ประชาชนอย่างเราๆหรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้นอาจจะยังไม่เคยไปและไม่ทราบด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ค่ะทางกรมการท่องเที่ยวนะคะก็ได้นำคณะสื่อมวลชนมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์ได้เปิดก๊อกแก๊กทัวร์ขึ้นเพื่อที่จะนำพาสื่อมวลชนนั้นมาเที่ยวกับสถานที่ที่หลายๆคนไม่เคยมาค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปดูในตลาดนะคะเราจะไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีกันก่อนแล้วไปดูการก๊อกแก๊กประตูของท่านรัฐมนตรีไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในขณะนี้นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็เดินทางมาถึงที่ตลาดเก้าห้องที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปชมตลาดเก้าห้องนะคะเราจะไปฟังเสียงไปพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ
เสียงเคาะประตูดังก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดที่มาต้อนรับนั้นเปิดประตูเมืองเสียงเปิดประตูดังแก๊ก นะฮะก็คำสองคำ ผู้มาเยือนก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเปิดประตูต้อนรับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดประตูดังแก๊กก็คือก๊อกแก๊กทัวร์ครับ ที่มาของคำนี้ครับตำนานของเก้าห้องก็หลายท่านก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมีที่มาได้อย่างไร นะฮะดั้งเดิมเนี่ยสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ถ้าใครอยู่ในวัยเด็กเคยอ่านหนังสือนิตยสารของปออินทปาลิตที่เขียน เรื่องเสือใบเสือดำ จะเห็นว่าขุนโจรโด่งดังเนี้ยปางยังคงมีชีวิตอยู่ ปล้นในพื้นที่สุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท นะฮะสมัยนั้นบริเวณแถบนี้เนี่ยไม่มีถนนหนทางเพราะฉะนั้นสุพรรณบุรีในอดีตนั้นแทบจะเรียกว่าไม่มีเส้นทางสัญจรนอกจากทางน้ำเวลาจะเข้ากรุงเทพเก้าห้องก็มี การปล้นบ่อยครั้งชาวบ้านในตลาดเก้าห้องก็เลยสร้างหอดูโจร เป็นตลาดชุมชนร้อยปีร้อยกว่าปีแล้วนะครับเป็นแห่งเดียวที่ว่า ชาวบ้านมีความวิตกกังวลในเรื่องของโจรที่จะมาปล้นในตลาด เพราะการปล้นในอดีตนั้นปล้นเป็นทั้งตลาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยร่วมมือกันสร้างหอดูโจร นี่ก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าสุพรรณบุรีกว่าจะเจริญมาถึงในปัจจุบันนี้ ผ่านชีวิตเรียกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนมาเราจะทำการย้อนอดีต ให้คนไทยทั้งปวงได้รู้ว่า unseen ของแต่ละจังหวัดในพื้นที่นั้นล้วนแล้วแต่มีที่มามีความเป็นมาหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า storyline เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามส่งเสริม unseen เหล่านี้เนี่ย ให้เป็นที่ประจักษ์ในโครงการไทยเที่ยวไทยของการท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็จะมีการจัดแปลเป็นภาษาต่างประเทศสำหรับเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในเมืองไทยที่กระจุกตัวอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆให้กระจายไปยังแหล่งพื้นที่ที่เรียกว่า unseen นะครับจะพยายามส่งเสริมให้มีการจัดแบบนี้ ทุกเดือน นะครับในแต่ละพื้นที่แล้วก็จังหวัดไกลๆเนี่ยก็อาจจะจัดให้โดยการท่องเที่ยวของประเทศไทยอาจจะจัดเป็นการเดินทางโดยรถไฟบ้าง โดยรถบัสบ้างนะฮะเพื่อจะให้สื่อมวลชนทั้งหมดเนี่ยร่วมกันไปเคาะประตูและให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเป็นผู้บรรยายในสิ่งที่เรียกว่า unseen ของแต่ละพื้นที่ครับเพราะฉะนั้นจะพยายามส่งเสริมให้แหล่งท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดที่เป็น unseen ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นนะพยายามเสนอมา พยายามคัดเลือกมานะฮะว่าชุมชนใดที่มีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในลักษณะอย่างนี้เนี่ย นะฮะเป็นการบูรณาการกันระหว่าง ภาคเอกชนภายในจังหวัดภาคราชการภายในจังหวัดและข้อสำคัญที่สุดเป็นการประสานกันระหว่างคนในพื้นที่กับสื่อสารมวลชนทุกแขนงของประเทศไทยครับ
ลมเย็นเย็นแผ้วทางหรือมีบางอย่างมาเติมในหัวใจ แค่เธอยิ้มก็เปลี่ยนโลกให้สดใส ในหัวใจเติมความรักให้กันฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ ก็ฉันมีความสุข กับช่วงเวลาเหล่านี้ เธอคือสีและสันมาเติมมาแต่งหัวใจ ให้เธอและฉัน ด้วยกันกับทุกทุกคน จะเก็บเอาเป็นความ
ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็เป็นหอดูโจรภายในตลาดเก้าห้องแห่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่าเห็นเขาเรียกว่าเห็นชุมชนทั้งหมดอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็ทัศนียภาพโดยรอบๆหอดูโจรแห่งนี้นะคะถ้าขึ้นมาก็จะเห็นวิวหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุมชนไหนแล้วก็ตลาดเก้าห้องก็เห็นหมดค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ในบาง วันก็เข้าทีแค่มีเธออยู่ฉันก็สุขใจ
ขายสบู่สมุนไพรของสุพรรณทำเองแล้วก็ของโบราณเก่าๆซึ่งซึ่งบริษัทยังทำอยู่นะแล้วก็เราเอามาประยุกต์ให้มันเข้ากับตลาดแต่ว่าของเราของสดทำเองหมดทุกอย่างแล้วก็ราคาถูกกว่าที่อื่น ก็เราก็หวังใจไว้ว่าคงจะ ขายดีต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้ถ้าเราอยู่อย่างเพียงพอเราอยู่ได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องว่าขายดีเกินไป ตรงนี้ขโมยขโมยขโจรก็ไม่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออเหมือนอยู่กันพี่พี่น้องๆอ่ะอยากให้คนที่ยังไม่เคยมาสัมผัสอากาศเก่าๆบรรยากาศเก่าๆอยากให้เข้ามาเที่ยวที่นี่เพราะที่นี่อะไรๆก็ถูกๆนะเราอยู่กันแบบมีความสุขค่ะตลาดเก้าห้องค่ะ
ตลาดเก้าห้อง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ ฉันมีความสุข
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงคะที่ท่านรัฐมนตรีมาเยี่ยมที่ตลาดเก้าห้องอะ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ท่านมา อยากจะให้ตลาดแบบว่าดูดีแล้วแบบให้มีคนมาเยอะๆเพราะที่นี่ของอร่อยมาก แล้วถูกด้วย อยากให้มีคนมาเที่ยวเยอะๆมากๆ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีเรือมีอะไรไหว้เก้าวัดอะไรอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากเลย ก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน ก็ขอให้มากันเรื่อยๆ เพราะว่าช่วยช่วยหน่อย ทุกคนเนี่ยทำให้ดีที่สุด ก็บางคนมาก็บอกว่าเบื่อไม่มีอะไร คือมันต้องค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะดีเลยทีเดียวมันก็จะไม่ได้ เพราะว่าต้องคนส่วนเยอะ แล้วร้านเราเนี่ย เยอะ เยอะกว่าที่อื่น แต่ว่ามันอยู่กระจายกัน อย่างที่อื่นเนี่ยเขาร้านอยู่ที่ แล้วเรานี่ของบ้านเราแท้ๆเลย คือไม่ไม่ได้ที่อื่นเข้ามาเลย คือของที่นี่ แล้วก็ อร่อย ข้อสำคัญคืออร่อยแล้วก็ถูก
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีครอบครัวหนึ่งค่ะที่เขาเล่นดนตรีจิตอาสาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะน้องคะอยากจะทราบว่าครอบครัวของเราเนี่ยไปเล่นดนตรีตามงานที่ไหนบ้างเลย
ก็จะเป็นงานจิตอาสาทั่วไปอะค่ะ ก็อย่างเช่นก็ไปเล่นที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชอะค่ะ แล้วก็มาเล่นที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะ แล้วก็มีพวกงาน Car Free Day ปั่นจักรยานนะคะ ก็ไปช่วยเล่นเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เรามีกี่คน
มีหกคนค่ะ
หกคนวันนี้เห็นมา
มีคุณแม่คน
อ๋อคุณแม่คนหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ไปไหน
ไปทำงานค่ะ
อ๋อ วันนี้ใครมาด้วยเป็นผู้นำวง
ก็มีคุณพ่อเนี่ยค่ะ
อ่าคุณพ่อมาเป็นตัวนำเลย
ค่ะ
อ๋อครอบครัวหันษา
ครับ
อันนี้เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นจิตอาสา
เราจิตอาสาไปทุกที่ที่เขาขอเราไป
ครับ
ต่างจังหวัดไป
ก็ใกล้ๆครับใกล้เคียง
จังหวัดใกล้เคียงนี่จะไป
ครับ
ถ้าถ้าเป็นไกลกว่านี้ก็ก็ต้องมีรถรับส่งไหม
ก็คงจะมี
ก็คงจะมีนะ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยออกไปจิตอาสาเดือนหนึ่งกี่ครั้ง
ก็เดือนละประมาณสักสองสามครั้งนะครับ
เดือนสองสามครั้งใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ครับช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ค่อยมี
อ๋อ
ครับ
คือถ้าถ้าไม่มีใครนี่ไปเราก็ไปตามที่เราไปเนี่ยคือประมาณกี่ที่
ก็ที่ที่หลักๆก็มีที่ที่ตลาดเก้าห้องนี่
ตลาดก็ห้อง
ครับแล้วก็โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ครับ
ครับ ประจำจังหวัดแล้วก็งานพวก Car Free Day อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อเราจะไป
ครับ ครับ
ไม่หวัง
ที่ที่ไปกันประจำ
ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครับผม
ไปด้วยจิตอาสา
ครับ
เราทำไมถึงคิดจะทำในโครงการจิตอาสาตัวนี้ครับเพราะว่าอะไร
ก็อยากให้ลูกๆได้รู้สึกว่าทำดีเพื่อสังคมบ้างครับ
อืมคุณพ่อเป็นนักดนตรี
เคยเป็นครับ
เคยเป็นนักดนตรีแล้วทำไมถึงเอาครอบครัวเลย
ครับผม
พ่อแม่ลูกอีกสี่คน
ใกล้ตัวดีครับ
ใกล้ตัวดี
ครับ
ไม่รั่วไหล
ก็ <laughs> หาบุคลากรง่ายครับ
หาบุคลากรง่ายและที่สำคัญก็คือ
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดอะไรทำให้ครอบครัวมีความสุข
ไม่มีครับ ครับผม
ครอบครัวเองยังมีความสุขไม่พอแบ่งปันให้
ให้ผู้อื่นด้วยครับผม
อ๋อ สาวสาวสาวเนี่ย แฝดไหม
แฝดสามคนครับ
แฝดสามคนเลย หน้าเหมือนกันหมดเลยสามคน อ๋อ ตอนนี้ลูกสาวสามคนนี่เรียนอยู่ชั้นไหน
เรียนอยู่มห้าค่ะ
มห้า หมดเลยห้าคนไอ้สามคนเลย
ค่ะ
ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันไหม
ห้องเดียวกันค่ะ
แล้วครูเรียกยังไง
เรียกเรียกแฝดค่ะ <laughs> เรียกรวมๆ
อ๋อเรียกแฝด
ก็ทำดีเข้าไว้ค่ะ ก็อย่าทำอย่าทำชั่วทำไม่ดีค่ะ ก็ตอบแทนแผ่นดินค่ะ <laughs>
ก็ถ้ามาหันมาเล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรพวกนี้ฮะก็จะห่างไกลกับยาเสพติดซึ่งเดี๋ยวนี้ระบาดหนักมากครับ
ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ อย่า
หันมาเล่นกีฬา
ครับเล่นกีฬายิ่งดีเลยครับ
แล้วก็เล่น
เล่นดนตรี
เล่นเล่นดนตรีด้วยครับ
เหมือนกับครอบครัวเป็นสุขนี้
ครับผม
ยาสีฟันตัวนี้นะคะ มี แก้อาการเสียวฟันค่ะ รักษารากฟัน แก้ปวดฟัน รักษาเหงือกไม่ให้อักเสบ แผลในปากฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะค่ะตลาดเก้าห้องนะคะ มีของเยอะค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงเท่าที่คิดนะคะ เชิญชวนท่านมาแล้วก็มีที่หอดูโจรค่ะนะคะ มีท่าน้ำนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ต้อนรับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นมเปี๊ยะลือชื่อค่ะ ของเก้าห้องเลยนะคะ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ท่านเดินทางมาที่นี่ด้วยตนเองคุณป้ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าท่านผู้ใหญ่นะคะมาดูแลเรานี่เด็กๆก็ปลื้มใจนะคะและอยากให้พามา เพราะว่าของดีเรามีอยู่ที่นี่แน่นอนค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะไปกันที่ไหนบ้างนะคะห้ามพลาดค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่ก็เป็นอีกแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะคือวัดน้อยค่ะซึ่งหลวงปู่เนียมนะคะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะท่านได้เป็นเจ้าอดีตเจ้าอาวาสที่นี่นะคะและท่านนอกจากนี้ค่ะท่านยังเป็นผู้หยั่งรู้ชะตาเกิดคนแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะรู้ว่าเนี่ยถ้าถ้าเมื่อสัตว์ตายไปแล้วนะคะจะไปที่ไหนแกสามารถรับรู้ได้ค่ะแล้วก็ภายด้านหลังดิฉันนะคะก็เป็นกุฏิพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่เนียมและด้านนี้ค่ะก็เป็น
ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านปัจจุบันนะครับ
เขาเรียกกุฏิเรือนไม้สักทองค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมที่วัดแห่งนี้นะคะถ้าท่านใดมาแก้บนนะคะก็จะต้องแก้ด้วยปลาทูเลี้ยงสำหรับให้แมวค่ะแล้วก็อาหารไม่สำเร็จรูปสำหรับให้หมานะคะและเมื่อสักครู่ค่ะท่าน
ท่านสุภาพสุนทรพินิจได้ อ๋อเสร็จ ยังไม่เสร็จ
เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะคะท่านก็ได้มอบพระค่ะพระแบบนี้ค่ะให้กับคณะสื่อมวลชนนะคะพระนี้ไม่เหมือนใครเพราะว่าท่านปั้นกับมือเองค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะไปกันต่อที่อุทยานมังกรสวรรค์ค่ะเราจะไปชมทัศนียภาพแล้วก็สิ่งที่สวยๆงามๆเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ลมเย็นเย็นตรงข้างทางเหมือนมีบางอย่างมาเติมในหัวใจ แค่เธอยิ้มก็เปลี่ยนโลกให้สดใส ให้หัวใจเติมความรักให้กันฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ ก็ฉันมีความสุข กับช่วงเวลาเหล่านี้
เราก็ได้ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวหลังจากที่มีก๊อกแก๊กทัวร์เนี่ยนะครับเราจะมีกันทุกอำเภอเลยนะครับไม่ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอเดิมบางนางบวชอำเภอสามชุกอำเภอศรีประจันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวประมาณยี่สิบแหล่งนะครับแล้วก็อำเภอบางปะมาก็คือที่ท่านได้มาชมในขณะนี้ตลาดเก้าห้อง วัดน้อยหลวงพ่อเนียมนะครับแล้วก็ยังมีที่อื่นอีกอย่างเช่นหมู่บ้านบางแม่ไม้ซึ่งเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ แล้วก็ที่อำเภออู่ทองเราก็จะมีขุนเขาห้าขุนเขานะครับรองรับท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเขาดีสลักนะครับเขากำแพง เขาถ้ำเสือนะครับเขาพระอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนั้นเมืองอู่ทองนี่ก็มีความเจริญมานับ สามพัน ปีนะครับซึ่งจะมีลูกปัดโบราณนะครับมีธรรมจักรแล้วก็มี เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์เมื่อวันที่สิบสามเนี่ยก็เป็นวันครบรอบที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับขณะนี้กำลังพัฒนาอยู่เป็นเมือง ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ซึ่งทางขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่คาดว่าอีกประมาณสามปีก็จะเสร็จเรียบร้อย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะดิฉันก็ยืนอยู่กับพิธีกรรายการ Big Map Variety ชื่อดังนะคะคุณเต็งหนึ่งดอกกระโดนค่ะ
สวัสดีครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปชมข้างในค่ะเป็นการแสดงโชว์มังกรค่ะซึ่ง
ข้างในอะเหรอ
ข้างในสิ
ไอ้จ้ามีโชว์มังกรด้วย
ใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ
โอ้ยอยากดู ครับ สุดยอดฮะไปดูฮะ
นี่ค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำความรู้จักกับมังกรข้างในนี้ไปกันเลยค่ะ
อันนี้อะไรครับ ฮะ คุมรองเท้า ไม่ใช่นี่มันหัว ได้แล้วครับไปได้แล้ว
โอเคค่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะเหลือรอเจ้าหน้าที่นั้นพาเข้าไปข้างในค่ะ
อยู่ข้างในครับ ไปไปยังไง ยังอีกเหรอ ไปครับดูมังกร
ก่อนกาลเวลา สรรพมวลธาตุคลุกเคล้านัวเนียเป็นรูปไข่ เทพผานกู นอนขดอยู่ภายใน เมื่อตื่นขึ้น ก็ใช้ขวานยักษ์โถมฟาดสุดแรง เพราะมวลธาตุบรรดาหมีแยกจากกัน ธาตุที่บางเบา ลอยขึ้นไปผสานเป็นแผ่นฟ้า ธาตุที่น่วงหนักร่วงทวงถมทับเป็นพื้นดิน ผานกู จึงยืดตัวยืนค้ำฟ้ายันดินให้ฟ้าสูงขึ้นสูงขึ้น นานถึงหนึ่งหมื่นแปดพันปี ถึงที่สุดแห่งพละกำลัง ผานกูสิ้นใจ ลมหายใจ ทอดไปเป็นสายลมและปุยเมฆ เสียงครวญครืนเป็นเสียงฟ้าร้อง ดวงตาข้างซ้ายหลุดลอยไปเป็นพระอาทิตย์ ข้างขวาเป็นพระจันทร์ ผมเผ้าหนวดเคราฟุ้งกระจายขึ้นไปเป็นดวงดาว เนื้อหนังมังสาเปื่อยยุ่ยลงเป็นเรือกนาไร่สวน เลือดรินไหลเป็นสายน้ำคูคลอง ฟ้าดินจักรวาลกำเนิดเสร็จสรรพด้วยประการฉนี้
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานา
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของคุณพี่เต็งหนึ่งแต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวจะเอ้านี่พี่
อ้าว
โอ้
ครับโอ้โห
เผลอแป๊บเดียวหันไปเดี๋ยวจะถามความรู้สึกของคุณพี่นิดนึงว่าหลังจากที่เข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อ้าวมาแล้ว จ้า อ่ะ โอ้โหบอกตามตรงบอกตรงเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าอลังการทุนสร้างมากฮะใครที่ยังไม่เคยมามาซะเราจะได้รู้จักราชวงศ์จีนนะฮะน่ารู้หรืออดีตของจีนเนี่ยโอ้โหนับ ห้าพัน ปีเลยทีเดียวไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับสุดยอดต้องมาให้ได้ครับตื้นตันใจมากขนลุกเลยนะ เออ ไม่ใช่ปวดฉี่นะ <laughs> ขนลุกความอลังการฮะสุดยอดมากๆฮะแน่นอน ใช่สุดยอดฮะแหลมเลยแหลมเลยมาเหอะแหลมจริงๆ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาด้วยพร้อมกับชมประติมากรรมฝีมือพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
เมื่อเข้าใจความหมายหลายสิ่งก็ต้องทำให้หลายสิ่งนั้นกลายเป็นหลายสิ่งที่มีพลวัตคือมีพลัง มีพลังเหล่านี้แหละเลยเป็นที่มาของการที่ต้องเชิญชวนพวกเราให้ทำดี มีมีจิตสาธารณะ แม้จะเป็นดีเพื่อเพียงแค่เพื่อสัญลักษณ์ดีเพื่อ เอ่อให้ดูดีดีเพื่อทำให้สังคมเขามองว่าเราเป็นสังคมผู้ดี มันก็ทำให้หลายสิ่งนั้นรวมกันเป็นปึกแผ่น ทำให้สังคมยั่งยืนได้ในระดับหนึ่ง แล้วสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่ มั่งคั่งมั่นคงและอุดมสมบูรณ์ในที่สุด เรื่องพวกนี้น่ะมันเป็นคุณลักษณะของผู้บริหารผู้นำ แล้วก็ผู้ที่จะพัฒนาสังคมสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตาม เป้าประสงค์อย่างถูกตรงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านคิดแบบนี้มาตลอดไง ท่านจึงไม่หยุดไม่หยุดที่จะทรงงานเพราะท่านต้องการให้หลายสิ่ง รวมเป็นหนึ่งสิ่งที่มั่นคง เมื่อหลายสิ่งอุดมสมบูรณ์หลายสิ่งเป็น เป็นผู้ที่มีความสุขผ่อนคลายโปร่งเบาสบาย หนึ่งสิ่งก็จะรู้สึกปลอดภัยร่มเย็น ฉะนั้นพวกเรา ที่พูดอย่างนี้ก็เพื่อสอนให้เห็นว่า อย่าเห็นแก่ตัวการแสดงออกซึ่งพลังความมีน้ำใจรู้จักให้อภัยเนี่ยเป็นเงื่อนไขของการอยู่ร่วมกันในสังคม และถ้าเมื่อใดที่เราเราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำให้สังคมเรารวมกันไม่ได้แล้วสุดท้ายมันก็แตกเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นเผ่าพันธุ์ทีนี้เราก็ไม่มีคำว่าญาติละ ไม่มีคำว่าญาติไม่มีคำว่าชาติไม่มีคำว่าประเทศแม้แต่คำว่าญาติชาติประเทศมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อคำว่าอัตตา ปรมัตถสัจจะก็ตามที แต่หลวงปู่ไม่ใช่พระอรหันต์บอกแล้วว่าหลวงปู่เป็นพระโพธิสัตว์ไม่งั้นพระโพธิสัตว์ต้องสอนให้หลายสิ่งอยู่รวมกันให้ได้ แล้วหนึ่งสิ่งนั้นก็จะมั่นคงและแข็งแรง แต่ถ้าพระอรหันต์เขาก็จะสอนกันอีกเรื่องหนึ่งว่า ตัวใครตัวมันต่างคนต่างอยู่ทำตนให้ปลอดภัยอยู่รอด แล้วก็อยู่แบบชนิดที่ไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหายเอาตัวรอดให้ได้ แล้วสังคมจะเป็นยังไงก็เป็นไปตามกรรม ตามยถากรรม ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของครูที่จะสอนแบบนี้ ครูที่ดีต้องไม่เห็นลูกศิษย์ไปปล่อยให้เป็นไปตามกรรมพ่อแม่ที่ดีก็ต้องไม่ปล่อยให้ลูกเป็นไปตามยถากรรม แต่ครูกับพ่อแม่จึงกลายเป็นพระโพธิสัตว์เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกไง ครูกับพ่อแม่จึงกลายเป็นพระโพธิสัตว์เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าบุคคลผู้หาได้ในในยากในโลกสองอย่างคือพ่อแม่กับลูกกตัญญู เป็นบุคคลที่หาได้ยาก
ค่ะแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์ธรรม ชาติในประเทศไทยนะคะก็ยังมีมากมายหลายที่ค่ะซึ่งบางที่นะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือประชาชนทั่วไปนะคะก็ยังไม่ทราบว่ามีที่แบบนี้อยู่ด้วยทางรายการของเราค่ะถ้ามีโอกาสก็จะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันในตอนต่อไปค่ะซึ่งในก๊อกแก๊กทัวร์ทริปหน้านะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านจะนำคณะสื่อมวลชนไปก๊อกแก๊กที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะและในวันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวค่ะที่นำคณะสื่อมวลชนและรายการของเราด้วยไปถ่ายทำที่จังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ค่ะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือมีเรื่องใดๆที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะก็สามารถส่งเรื่องราวมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ